สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูอร่อยๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำแกงส้มดอกกะหล่ำค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การจะจัดสูตรแบบเข้มข้นเลยนะคะ พี่การได้เตรียม วัตถุดิบแล้วก็อุปกรณ์ที่จะทำแกงส้มดอกกะหล่ำของพี่การเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าแล้วก็พี่การก็มีสูตรเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปมีรายละเอียดบอกครบถ้วนนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆไปลองทำดูได้เลยค่ะวันนี้รสจะจัดจ้านและก็เข้มข้นนะคะ เครื่องปรุงก็จะเยอะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็มีค่ะ ดอกกะหล่ำของพี่การนะคะ หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ สองหัวใหญ่ๆค่ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ต่อมานะคะ ก็เป็นกุ้งขาวค่ะ แกะเปลือกไว้หางนะคะ เอาเส้นดำออกเรียบร้อยนะคะ ประมาณ สามร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ใส่กันแบบจุกๆเลย ก็เป็นหัวไชเท้าหนึ่งหัวนะคะ อ่า ถามว่าแกงกะหล่ำทำไมให้หัวไชเท้า อ่า ต้องการให้สีสันสวยงามนะคะ อ่า ถั่วฝักยาวนะคะ สิบฝักค่ะ หั่นเรียบร้อยแล้ว อ่า พริกนะคะ พี่การได้แช่เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างละสิบเม็ดค่ะ พริกขี้หนูแล้วก็พริกแห้งรวมกันนะคะ วันนี้พี่การใช้เป็นกะปิกุ้งแท้จากระนองนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หอมแดงนะคะ วันนี้ใช้เป็นหอมแดงจีนนะคะ อ่า สี่ห้าหัวใส่กันไปเลยค่ะ น้ำแกงจะได้ข้นๆ น้ำปลานะคะ วันนี้ใช้น้ำปลานะคะ ห้าช้อนโต๊ะนะคะ เข้มข้นมาก น้ำตาลทรายนะคะ สี่ช้อนโต๊ะค่ะ อ่า แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำส้มมะขามเปียกนะคะ หนึ่งถ้วยตวงค่ะ ใหญ่ๆเลยค่ะ วันนี้พี่การใช้ผักชีสองต้นนะคะ อ่า หอมสุดๆ แล้วเราก็จะตัดรสตอนทำเสร็จเรียบร้อยด้วยมะนาวอีกสองลูกนะคะ รสจะจัดจ้านมากเพื่อนๆ ทำแกงได้เลยค่ะ ทำขายได้เลย สูตรนี้พี่การไม่หวงจัดไปเลยค่ะ ต่อมานะคะ ก็เอาหอมแดงนะคะ ใส่โถนะคะ สำหรับจะปั่นค่ะ ตามด้วยกะปิ แล้วก็พริกแห้งที่เราแช่น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ขั้นตอนนี้เราก็ใส่น้ำนะคะ ช่วยให้เขา เอ่อ ปั่นให้โถปั่นนะคะ เขาจะได้ปั่นง่ายๆ ใส่ไปสักสองถ้วยตวง แล้วก็จัดการปั่นแหลกเลยค่ะ เดี๋ยวเราทำการปั่นได้ที่แล้วเราก็ไปถ่ายใส่หม้อนะคะ อ่า เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว ถ่ายลงหม้อได้เลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ สักประมาณสองลิตรนะคะ สองลิตรนี่รวมพริกแกงด้วยนะคะ เพื่อนๆ กะดูนะคะ พี่กาญก็จะใส่ลงไปนะคะ ที่เหลือก็ใส่น้ำลงไปค่ะ เพราะว่าผักเราเยอะเราก็ต้องใส่น้ำให้มากหน่อยนะคะ อ่า เคล็ดลับของพี่กาญก็ใส่ต้นผักชีสดๆของไปเลยค่ะ สองต้นเลยค่ะ ใส่ไปทั้งรากนี่แหละ อ่า เดี๋ยวพอน้ำเดือดนะคะ เราก็ใส่หัวไชเท้าลงไปก่อน เพราะว่าหัวไชเท้าเนี่ยเขาสุกยากนะคะ แล้วจะทำให้น้ำเขากลมกล่อมด้วย อ่า เราก็ใส่หัวไชเท้าลงไปนะคะ ทีนี้เราก็ปรุงรสเลยค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ อ่า ตามด้วยนะคะ อ่า น้ำตาลทรายค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ อ่า ใส่ไปก่อนเลย ส่วน เอ่อ น้ำส้มมะขามเปียกเราใส่ทีหลังนะคะ อ่า นี่เราก็รอให้เขาเดือดนะคะ เดี๋ยวพอเดือดอีกรอบหนึ่งเราใส่กุ้งค่ะ อ่า นี้เราก็ใส่กุ้งไปนะคะ กุ้งนี่ เอ่อ พอเรา รอให้เขาเดือดสักครู่แล้วเราก็ตักกุ้งออกนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะแข็ง เพราะว่าผักเราต้องใส่อีกสองชนิดนะคะ อ่า พี่การก็จะใส่ เอ่อ ตักกุ้งออกมาก่อน อ่า เพราะว่ากุ้งตัวใหญ่ หดไปเดี๋ยวจะไม่น่าทานนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายอีกหนึ่งรอบนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆทำขายได้เลยค่ะ กำไรงามเลยค่ะ แล้วรสของพี่การนะจัดจ้านมาก ลองทำดูนะคะ ติดขัดประการใดก็ บอกพี่การได้เลยค่ะ ต้องการแบบไหน เดี๋ยวพี่การจัดให้ อันนี้เป็นสูตร แกงส้มของพี่การนะคะ ใครทานก็บอกว่าอร่อยรสชาติจัดจ้านดีค่ะเพื่อนๆ อ่า เสร็จแล้วเราก็ใส่ดอกกะหล่ำลงไปนะคะ ตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เอ่อถั่วฝักยาวนะคะ ลงไปด้วย แล้วก็รอให้เขาเดือดนะคะ เพราะว่าผักสองชนิดนี้เขาจะสุกพร้อมๆกันค่ะ เวลาเราใส่ผักเราต้องสังเกตดูนะคะ อันไหนสุกช้าเราต้องใส่ลงไปก่อน ตอนนี้เราก็ฝาหม้อปิดไว้ก่อนนะคะ พอเดือดได้ที่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่เอ่อน้ำส้มมะขามเปียกลงไปนะคะ ค่ะ เดือดแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ใกล้สุกแล้ว นะคะ เราก็ใส่น้ำส้มมะขามเปียกลงไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็ลองชิมรสเอาตามชอบได้เลยนะคะ แต่ว่าพี่การชิมแล้วอร่อยค่ะ รสของพี่การนี่จัดจ้านสุดๆ นะคะ ใกล้สุกแล้วเราก็เอากุ้งใส่ลงไปนะคะ ที่เราลวกไว้เมื่อครู่ เพราะว่าตอนนี้เราแกงส้มของเราก็เริ่มใช้ได้แล้ว ปิดไฟค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมะนาวสองลูกของเราลงไป เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ น้ำแกงส้มของเราก็จะแบบเวลาเราซดมันจะออกชุ่มๆคอค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยค่ะ นะคะ น่าทานไหมคะ ไข่เจียวสักสองใบ โอ้โห ข้าวสวยร้อนๆ เพื่อนๆค่ะ อร่อยสุดเลยค่ะ ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟนะคะ จัดให้สวยงาม เรียกสมาชิกที่บ้านทานได้เลยค่ะ ดอกกระหล่ำของเราก็จะนุ่มนะคะ ไม่แข็งค่ะเพื่อนๆ กุ้งของเราก็ตัวโตๆ วันนี้พี่การแกะกุ้งแต่ว่าเอาหัวเอาไว้ด้วยนะคะ เสริมโปรตีน เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงส้มดอกกระหล่ำของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ ไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ